สวดมนต์และให้พรได้อย่างคล่องแคล่ว เรียกเสียงชื่นชม นี่มติชนออนไลน์เข้าไปเจอมาผมก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมดูด้วย
ค่ะ
เราดูกันนะฮะปิดท้ายเบรกนี้เชิญครับ
อะลัง
อืม
ภวตุตาปมังบะคะวะโต อะระหะโต
อ่า
สัมมา
มาเกลียดนะลูกเนาะ
สัม พุทธังจติติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมา
อ่า ฟังไปเลย
สัมพุทโธวิ ชาจานะนะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตร ปุริสทัม มาสา ริสัทธาเรกมนุสสานังสุ
อืม
สุนะภวะติสวะคา
อ่าดอกไม้กระโดดเนี่ยละคน
โต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนยุ
อืมปากเป็น
เน
บ่ท่องบ่จบ
ทหาร
ติยุปฏิปัน
เลยเนี่ย
ปากเป็นทหารปากเป็นวะ
โน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อืม มักปากเป็นนะ
ยะทิยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะ
สา
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะ
ยาทิทังตาตาริปุริสปุปะลานิยาทัปปุริสปุปะลายะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นาลาคิลิงกะสวลังอติอันตภูตังทาวัน อิทิยักขมาชลีระสุดาสุนันตังเมตัมปุเสตวิรินาจิตวะ
แบบมือไม้อืม มันปวดหัว โอ้โห เป็นอะไรมาเนี่ยไป
มุลินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิ
สัตว์
สัจจังวิหายมติส
เอาแบบว่า มันขึ้นต้นบ่ทันได้นะ
เอา
อืม
สัจจังอะละอ๋อบ่แม่นเนาะ โอเค
โอเคตากะกมายะวสุดารุนันตังเม
ทา
อาวติยุตตปะตังคุลิมายวันตัง
อื
อิติปิสังทัตตมโนจิตวะ
ม อ่าดูหลังฟังเทศไอ้มากที่ลูกที่
มุลินโทตันเตสสะภวตุเตชย
อืมอ่าดูกูละนกกูละ